อนเพิ่มเงินอีกเพียง แปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับปกติแล้วก้อนหนึ่งอยู่ที่ก้อนละ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาท แต่วันนี้ก้อนละสิบกว่าบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับกับสบู่สมุนไพรอิงออนเพราะฉะนั้นพี่น้องเขาทีกำลังสิเข้ามาเด้ออย่าลืมนะครับยังไปซื้อบัตรแล้ว เอาบัตรยางไปยื่นนะครับบูธของอิงออน เพิ่มเงินอีกเพียง แปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับมือนี้อ่ะหน้าเวทีตอนนี้กับสบู่สมุนไพรอิงออน รุ่นทดลองใช้ แจกฟรีครับจำนวนจำกัดมาก
ผู้สาวมักม่วนจ้ะ ผู้สาวมักม่วนจ้ะ
อ่ะ เมื่อแล้วแล้วแต่กล้องเอาคำลวงเอาไปไหมล่ะ ครับอ่ะส่วนอีกบูธหนึ่งนะครับผู้ให้การสนับสนุนกับเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคอร์ทีนนะครับ แจกเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละหนึ่งขวดจ้ะอายุสิบแปดปีขึ้นไป อย่างไปบูธงานเขาเด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ใดคิดว่าเจ้าของเป็นบ่าวเป็นสาวแล้ว อย่างไปนะครับกับบูธงานบูธงานของเรากับเครื่องดื่มโสมโอทีเครื่องดื่มโสมโอทีคืออะไรเครื่องดื่มโสมโอทีคือเครื่องดื่มชูกำลัง นะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสม ดื่มแล้วติดอกติดใจครับไปที่ตู้แช่ร้านสะดวกซื้อมีจำหน่ายขายขวดละสิบบาทแต่วันนี้เราไม่ขายเราแจกฟรี นะครับบนเวทีมงดีนะครับเอายางไว้ได้พี่น้องเด้อส่วนอยู่ด้านนอกนะครับซื้อบัตรเข้าชมงานหกก้อนนะครับหกก้อนบัตรหนึ่งใบถือบัตรเข้างานยางไปแลกไปยื่นให้กับบูธงานของเราดูนะครับแค่เพิ่มเงินแค่แปดสิบบาทเท่านั้นครับ
ผู้สาวมักมวนหมู่ชวนไปไสก็ไป หมอลำบ้านใดก็โสดใจกลางป่า พวกพ่อสายสินผู้มาเรียนส่วนตาพาทางเดินผ่านพอใจเสียรักเดินบางวันก็สวยกระเรือนใส่มา บ่อ่อนซ้อนกระเซอ ทุกทุกงานงานทุกบ้านต้องมีหมอลำบ้านใดบ่จ้างกับโพดเฟซมาแพ้เจ้าภาพพิธีใจบ่ใหญ่บ่เกินเจ้าภาพพิธีใจใหญ่พอกระเทินยังว่าเฮ็ดทำน้องยืน สิใส่เบิดอยู่บ่จ้า งานบุญบ้านเฮามันก็ต้องยิ่งใหญ่งานบุญบ้านเฮาต้องหมอลำวงใหญ่ปฐมระเบียบศิลปินผู้ไทยคำพึ่งสาวน้อยปอยสิริชัยเสียงอีสานรัตนศิลป์เตยถึงใจยังถึงใจยังถึงใจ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 อย่าลืมเด้อพ่อผู้ใหญ่ น้องส่งเพชรนำเด้อค่ะ ผู้สาวมักมวนหมู่ชวนไปไสก็ไป แต่เรื่องหัวใจบ่ทันมีไผเคียงคู่ยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงบ่ทันมีไผมาดูหน้าทกน้อยน้อยน้ำก็บ่ทันเคยอยู่มาคอยน้องน้อยบ่ทันมีไผสูบอยู่ก็อยากเคียงคู่ โจกกับผู้เก่งมาจ้า อะโจกโจกโจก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  ผู้กับผู้เก่งมาจ้า งานบุญบ้านเฮามันก็ต้องยิ่งใหญ่งานบุญบ้านเฮาต้องหมอลำวงใหญ่ปฐมระเบียบศิลปินผู้ไทยคำพึ่งสาวน้อยปอยสิริชัยเสียงอีสานรัตนศิลป์เตยถึงใจยังถึงใจยังถึงใจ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 อย่าลืมเด้อพ่อผู้ใหญ่ น้องส่งเพชรนำเด้อค่ะ ผู้สาวมักมวนหมู่ชวนไปไสก็ไป แต่เรื่องหัวใจบ่ทันมีไผเคียงคู่ยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงยังโสดโสดโสดยังสิงสิงสิงบ่ทันมีไผมาดูหน้าทกน้อยน้อยน้ำก็บ่ทันเคยอยู่มาคอยน้องน้อยบ่ทันมีไผสูบอยู่ก็อยากเคียงคู่ โจกกับผู้เก่งบ่จ้า อะโจกโจกโจกอะโจกโจกโจก อะโจกโจกโจกอะโจกโจกโจก คู่กับผู้เก่งบ่จ้า อะโจกโจกโจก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  คู่กับผู้เก่งบ่จ้า
อ่ะ
เอาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาเลย ทีม เอ กับผู้หญิงอ่ะ
พี่มอสของครูปอใช้เป็น มอนิเตอร์
ยูทูบเบอร์ไม่ถ่ายนะคะ ขออนุญาต โชว์นี้ไม่ถ่ายนะคะ ขออนุญาตยูทูบเบอร์นะคะ โชว์นี้ไม่ถ่ายนะคะ เอาขึ้นมาลูกทีม เอ ทีม เอ กับผู้หญิงค่ะ มา วิ่งว่าวรอเลยนะคะ วิ่งว่าวมารอเลย เอาขึ้นมาลูกขึ้นมาเร็ว
สวัสดีครับ เขาไม่ถ่ายครับ ไปแล้ว
พระแพงอยู่ไหนคะ อยู่ใส่ มาเอาไหม ถึงมาลองเลย ไม่อยู่นี่ลูกยืนอยู่หันละ นี่อยู่ในกล่องลูกอยู่ในกล่อง